สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผ่านเตาหากินเลาะทุ่งครับวันนี้มากับผ่านโดงครับผม วันนี้พามาหาหน่อไม้ป่าเด้อพี่น้องเด้อ มาครับว่าสิมีบ่วันนี้
ไปก่อนเลย
นี่ละเบิ่งเขาเบิ่งมีบ่ วันนี้พามาหาหน่อไม้ป่าไป แกงครับพี่น้อง สิมานหรือบ่มานครับ เบิ่งนำกันเลยครับ มีบ่กอนี่ ฟ้ากับห้อง ฝนก็สิตกอีกครับ เบิ่งดีๆแล้วตาบ่ดีบ่เห็นเด้ ครับหนอแหลกครับ พี่น้องครับ
โอ้หน่อใหญ่ตัว
ออกเงี้ยเลยครับ ขาวจนพูนเลยพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับเข้ามาก่อแหลกก็พอเลยครับผม ภาพไหมนี่นะภาพ
มันก็หนึ่งก็หนึ่งเดี๋ยวเว้ย
อีกวะ อีนอเดียวนี่วะ ก่อนนี้นอเดียว
หน้าเดียว
เดี๋ยวไปเบิ่งกออื่น
นี่นะ
ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งกออื่นครับ กอนี้อุ้นทางพุ่นก็มีดักทางพุ่น ดุดเข้าไปได้บ่พุ่น
จะพันดวงจะพันดะ
ผ่านดง นองามเลยพุ่นนองใหญ่เลยพุ่น
เขาก็จะได้
นี่แหละเราไปใส่ตู้เย็นไว้
ดูพี่น้องมาเบิ่งนอ
มกหมอเนาะ
น้องใหม่ใหญ่
โอ้หลายอยู่ตัวหลายหน่ออยู่
ใส่
นี่เลยข้างล่างนี่
มันต้องเสียมเนาะ เสียมมาสัวเอาของวูน้อย
น้ำ
น้อยใหญ่อีหลีวะ
เดินทางเขา
มีดอีกอันนึงได้แม่
เอาอยู่บ่
เอามาเอาใส่กันเนาะมัน
เขาอะไรเนาะ
สิจังมันสิได้ไว้
เอาหน้าตาเอามีตัวนั้นไปใส่สั่น
เอาได้ดัก เขาเอาแค่เอาได้เนาะ มันเป็นเสียมเนาะ
โอ้หน่อใหญ่เลยปะ
น้อยใหญ่เอางานเลยพี่น้องอันกึ่งเลย
นี่ไหนนอมัน
นี่ครับ นอไปนี่ก็เอาด้วยครับนี่นอตีนเตานี่ โอ้แข็งว่ะ นี่ ต้มแจ่วกะปินี่นอแบบนี้ เอา นี่นอหนึ่งนี่ นอหน้าดินเลยว่าเดี๋ยวเสียมานี่ เอา มีบ่ดักขอฝุ่นดัก มีบ่ ฮะ นี่นอหน้าดินเลยเดี๋ยวนี้ มันเดี๋ยวเสียมานี่อู้ขาวเลยนี่ ขาวจั่วเลยนี่ แล้วมีเสียมเนาะ มันเสียมมันสิได้เลิกๆไป กดเราเลิกๆไป อู้ โอ้มันอ่อนๆอยู่ตัวนี้ โอ้บ่ขาด บ่ทันขาด มันบ่คือเสียงเว้ย โอ้ ยากแท้วะ โอ้ นอนนั่งดินเลยไหม ขาวจั่วเลยพี่น้อง อ๋อ หน่อใหญ่เอ้า มีอีกวะ อยู่ ไปไหน
ไปแล้ว
โอ้ แข็งแท้วะ หน่อไหมพี่น้อง อ๋อหน่อใหม่ไหมขาวจั่วเลยวะ ทำไมยังงามใช่เอ้า โอ้ มันพลาดดาก
จังคือเลย
โอ้หน่อใหญ่แท้วะ
เอาไงครับ
อ๋อหน่อใหม่ไหมพี่น้อง
มึงเบิ่งน่ะเตาหา พี่ นี่
ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ ป้านี่ครับ
มือเพิ่น
ก้อนนี้มาเอาแล้วก้อนนี้
โดงมันนี่อันพัดหมดให้น้ำข้อง
มาเอาเสียวหนึ่งแล้วก้อนนี้
อู้ห้างมดแดงหลายดีวะ
ปุ่น
ไอ้
จมไม่ค่าโจบาเลย
ห้างแดงนะ
เออนั่นเด้นั่นเด้เครื่องกระเดา
เอ้ยยังว่า ให้มันให้ว่าเราให้มันคิดว่าเดี๋ยวเฮ็ดแนวกินแล้วอันว่า เบิ่งมีบ่ก่อนนี่
ตะแก่บ่
บ่
นี่ปะหกเลย หกเลยเขามัน
ตะยานเจ็บ
หอยโอ้คุณแม่นอใหญ่เลยว่าเอาได้บ่ข้างในคุณ
ไป
นั่น ทางเข้าไปข้างบนต้องดัก
นี่จะบดแดงเยอะ
บ่มีจังได๋นี่เบิ่งห้างมดแดงอยู่ห้างขนมหวาน
ก่อนนี้เอาหยากแห้งเลยพี่น้องก่อนนี้ เอาหยากแห้งครับ มีนออยู่สองนอ โอ้คุณนอหนึ่งข้างในคุณ โอ้มันเกิดแง่กันพุ่นเนาะ เอาหยาก
มันบ่มีผู้ใดเอาเด้
มันเอาบ่ได้มันเอายาก กอมันแน่นโพด
ย่างตามไปทางใด
พุ่นเดี๋ยวมีทางยางขามอยู่ เอาได้บ่
อย่างเงี้ย
เอายาก
โอ้เอาอย่างเรา
อะไรบ่ล่ะ
บ่
เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอา
เราชอบเอาไหม
นี่ก้อนนี้เขาเอา นั่น เสียดายเขามาเอาก่อนพี่น้องก้อนนี้เลยหาหนอ หนองามอยู่ครับ
เราจะทำทำไมอ่ะ
ครับผ่านเตยก็มาเลยครับเด้อนี่ ผ่านเตยมาเมื่อกี้ครับนี่
โอ้หลายตัวไม่ได้
หลายเยอะเป็นว่าผ่านเตย
สวัสดีค่ะผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
ครับผ่านเตยกำลังมาหอดเลยครับเด้อ
ฝากติดตาม FC พี่เริ่มติดตามแล้ว
ผ่านเตยกำลัง กะอู้น้อยใหญ่อยู่ตัวนั้น จังกึ่งเลยครับก้อนนี้ ก้อนเมื่อกี้เขาเอาก่อนเอาเนาะเอามีนั่นนี่มินเทื่อมีนะ
ไม่เอาไปเอาไหม
เตยไปเอาอันนั้นหมูแดงแม่
เออย่างไปมาไป
ไม่เอาไปมึงเลย
ย่างไปนี่ย่างไปนี่ก็ฮอดรถแล้วนี่ย่างไป
ใช่
ย่างไปนี่แม่แต่ก็ฮอดรถแล้วนั่นรถอยู่หันนั่น ย่างตรงไปเลยเอ
หัวงามเหรอ
อู้มีแตะปลา
อย่างไปได้อยู่
หัวนี่ไม่งามดีป่ะ
อย่างนี้ยังไม่ยังดอกไป
หลายตัวดัก หลายตัวนะ
เออเดี๋ยวจะค่อยย่างมาก็ได้ดอกเอาทำไมแล้วค่อยย่างมาแย่ก็ได้ดอก
หนังไม่ใช่หนัง
หนูคือย่าน
หนังตบปลา
เออ
หนังตบปลาตัว
แตะปลาทุบอยู่
นะครับผ่านเตยเสียเอาหน่อไม้บ้างครับคุณ หน่อไม้ปลาครับพี่น้อง แสดงว่าก้อนนี้เขาบ่ได้เอาเนาะเขาก้อนนั้นก้อนเดียวพอเลยเนาะ มันหลายได้ก้อนนั้น โอ้ หลายเนาะบ่ดัก
ก็ได้อยู่
ก็เดี๋ยวพ่อเลยมันบ่นี่
ขอเดียวพอเลยแล้วจังกึ่งเลยแล้วคำใดก้อนนั้นน้ำนะเอ้ย
แบ่งไว้กินน้ำบ่นี่
โอ้บ่เอารถ
หลายตัวทำไม
บ่
ฟันจำให้เลยจำพาเตย แข็งนะครับปาดออกคือเอา
แกงครับจำ
เออนั่นน่ะเออโชว์มั้ง โอ้
ทำไมผมปลูกไว้ครับ ไงเหรอรักกินมัดไม่ตัดต้นแล้ว
คน แสดงว่าเขาได้นอแบบนี้หลายๆนอ
เออแล้ว
หัก
เบิ่งผ่านดงอู้
อู้เนาะ
เบิ่งผ่านดงเขาข้างในครับนี่
ถ้าเอาออกมาให้ได้ตัวนั้น
ปลาล้วนๆอู้ นอนนี่ไหม
ไอ้ดักตัวนึง
โอ้เมื่อย
เมื่อยนั่นดินอนใหญ่ไหมดัก
ยังเมื่อย
ข้างในไหมใช่
ตกน้ำได้บ่
โอ้นอนนี่ไหมดักเดี๋ยว
บ่ได้อิหยังเลยมืดมือขี่รถเปิดน้ำสนาม
ขอดัก เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนดัก
เฮ็ดก็บ่ได้
มีจักนอใช่มีอีกนอนี่เงาไปจักนอหรอ
สองสาม
บ่
มาโดนระเบิดเยอะ
บอกกัน
ครับโอ้นอใหญ่แห้งอีหลีพี่น้องนอ
คิดไม่กับบัตรบ่
เก่งตัว
แล้ว
แข็งแล้วมีด มันอ่อนน้ำตัวนั้น
เห็นโคกอยู่แล้ว
ปาดสูงๆไว้จังหน่อยก็ได้ดอกเออ
ขายแตงหันล่ะ อยากขายแตงขายดีก็มันเลยล่ะ
บ่
เม็ดเลย
มันยัดเยียดให้เขามันว่า เขาบอกเอาก็เอาสองหน่วยมันยัดเยียดให้เขา
เมื่อโรดัก
เอ้ยข้างหลังกูนั่น
พุ่นนอนหนึ่งพุ่นนอนขาวๆเลยพุ่น พุ่นแม่ตรงเข้าไปทางพุ่น ได้บ่
ห่อขนมก็บ่ว่างได้พันเตยก็ได้ ย่านเฮีย
เอออยู่ไปเลยอยู่ไปเลย เออแล้วอู้นอนนี่ไหม สองนอนอีกสองนอนพ่อแกงเลยเต็มหม้อเลยพี่น้อง นอนนี่ป๊าด เอ้า
หากินหมัน
เออพันเตย
พาไปแท้ก็ตะมนบอกว่าบ่มียังพาไปอยู่เฮ้อ
สองนอตัวนั้นสองนอตัวพันเตยนั่น
เลี้ยง
เออไปเสียเวลาคุณมากเลยถ้าบ่ไปก็บ่ฮู้หรอกว่ามันออกบ่ออก
เออไปเบิ่งให้มันหูตัวเนาะ
บอกว่าก็ตะมนว่าบ่มียัง
ถ้าตกน้ำซุ่มเลยเหรอกระเป๋าเปียกเลยบอก
บ่ โตตักขา
ไปล้างออก
เออเรื่อยเอาไหมเรื่อยเอาไหม นั่นละ
อาเตยเอาแล้ว
เอาละปะ
คือเขาตัดเนี่ยเปลี่ยนไปน้ำมัน
เอาไม่ตัดเอาน้ำไปเขียนแล้วก็ได้
เออ
ดีกันตัวเขียนง่าย
เอาน้ำไปเคียนเคียนเคียน
เออขาวจั่วเลยพี่น้อง
เอาเจอเลย
ไปอีกหน่อยนึง
รุ่น เด้อ
เนี่ยหลายปะโอ้ยังไหนกินบ่นี่
เนี่ย
อ๋อ
พอแล้วตัวอันนี้ก็พอแล้ว นี่เด้อแล้วเคียนแล้วก็ต้มแล้วเอาใส่ถุง ใบใส่ฟิต
โอ้ หายใจบ่ทัน
น้องไม่ดองดัก
ผู้เฮ็ดบ่เป็น บ่ดองบ่แดงดอก
น้อง ไม่สม
นี่แต่แบบ มือกินอย่างเดียว แกงอย่างเดียวมกหมอแกงมกหมออย่างเดียว
เออ
เอาเตยเอามา
ขาวจั่วเลยพี่น้อง
ให้เตยแน่เตยลืมกุญแจมอไซค์เตย
วันนี้เดี๋ยวดากมึงเป็นนอนนั่งดินที่ดากสองนอนนี่
เอาบ่ได้
เออเอามีดมากดเอาตกขาวอย่างนี้ นี่นอนนั่งดินนี่สองนอนนี่
ไปละ
เอามากูสิกดเอาเองเอามีดอะไรมา
เมื่อย
นอนนั่งอยู่นอกเอานี่จะนอน
ขาวอย่างนี้นอนนั่งดินนี่นี่นี่ นี่เห็นบ่นี่มันกำลังขึ้นมานี่
เอาอีกสองนอนนั่นคือบ่ดึกมาให้แม่
เดี๋ยว นี่อู้นอนนั่งดินพี่น้อง
เอาเตยดึกมา
ลอง
อืม
ลองมือเนาะ
โอ้ยมันมือเลยเจ้า
เอ้ยบ่ได้อีหยัง เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดบ่ออก
เจ้าบายเหรอ
ผู้ใด กู
อู้นอนนั่งดินพี่น้องสองนอนเลยพี่น้องนี่
ไว้บ่ต้องห่วงสบายแฮง
งานสบายอ่ะ
สบายอยู่เฮ็ดงานของเอ
อีกอ่ะ
เฮ็ดงานผ่าปิดจมูกกูได้โรงงานมา
ของเอ๋กัน
ไอ้ที่
แต่เช้าเลย เอ๋นี่ที่เอ๋แต่มันฮ้อน
ของกูเอ15 โตเนาะลองมึงสิน่ะ
เอ๋สูงบ่ได้ เอ๋สูงก็ฮ้อนบ่ได้
เอกี
ตัวใหญ่ใช้กับโพดก็
อู้นอนนั่งดินไหมขาวจั่วเลยวะ
ตามเลยมอง
เรามือบั่มเออ
มื้อนั้นไอ้ต้อมเนาะเอา อันนั้นเอาโดนัทมันกินมื้อเดียวมื้อเลยวะไปกิน ไอ้ต้อมเอาให้เนาะ
เปลี่ยน
ไอ้ต้อมแล้วซื้อฝากมาให้เอาโดนัทแบ่งกันกิน
พิมพ์
อืม
เอาพิมพ์ว่า
แล้วที่นี่
โอ้นอนนั่งดินพี่น้องขาวจั่วเลย
เนาะอัด เอาใส่ถังน้ำแข็ง
ผมมีเสียมครับ
กูบอกไว้เลยว่าหมดมือเดียวเลยอะโดนัท
โอ้บ้า
อู้ เออไปเอามา เอากระพุ้มาน้ำแล้วตอก
โอ้
สิใครบ่ล่ะ อยากมันบ่ไข่ ที่เราไปหอดหอแป๊บเดียวเลย โทรบอกให้น้องลา
ปาด
เขาไว้
ดากเมืองนอนหน้าดินแหละขาวขาว
ขาวเลยบ่
ขาวจั่วเลย
เงาหลับเลย
พี่น้อง
โทรหาน้องลาเห็นสื่อเครื่องมันหาโมงแล้ว เก่งใหม่
โอ้นอนอยู่ไหม ปาด
อันนี้เฮ็ดเราใหม่ได้เฮ็ดเราใหม่ต้ม เฮ็ดเราใหม่แกะต้มเลยมัน
พี่น้องเมืองนอนนั่งดินขาวจั่วเลยพี่น้อง
เมื่อยเนาะ
เอาไม้ปลาเลยพี่น้อง
พอแล้วเด้นี่
ออกจากป่ามาเลยครับเด้อครับเบิ่งน้องใหม่ครับพายเซ่เลยครับผม ผ่านดงหมานครับน้องใหม่ พายเซ่เลยครับ เราจะไปเบิ่งผลงานครับ ได้หลายหรือได้น้อยท่านครับว่ามาเอาก่อนนั่นก็จังกึ่งอยู่พี่น้อง ท่านนี่ก็จังกึ่งอยู่ครับ ครับมาเบิ่งผลงานครับผ่านดงโอ้น้องใหม่ปลา เขามันหมานเลยครับผมน้องขาวๆอวบๆใหญ่ๆเลยครับผมพี่น้อง
เสียมันหวานไหม
ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่นะครับเนาะพี่น้องอันนั้นสำหรับคลิปนี้เฮากับ ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ แล้วคลิปหน้าจังค่อยมาพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ผ่านโดงกับผ่านเตยพอผมผ่านเตาก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ให้พวกเราด้วยนะครับเด้อช่อง
บ่แล้วเนาะ
หากินเลาะทุ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
โอ้ยไฟไม่กระทำมา